ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณพ่อค่ะ
อ่าอันนี้ อ่า เซียนน้อยเนาะ
ค่ะเซียนน้อยพารวยค่ะ
อ่าครับเซียนน้อยเนี่ยโทรมานี่มันทั้งบนทั้งล่างเข้าทั้งสองตัวสามตัวเข้าหมดเลย
อ้าวเข้าข้างบนก็เข้านี่คะคุณพ่อ
เข้าก็มันมีผมส่งคุณไปมันแค่ตัว อ่าเน้นกับตัวตัวรอมันออกอะหกศูนย์สาม อ่าเจ็ดศูนย์สามที่ส่งไปมันออกหกศูนย์สามมันแต่เลขผมมันมีเยอะหลายตัวสิบสองหางอะมันถูกตลอด
ค่ะคุณคุณพ่อให้หนูมาคือ
แต่นี่บางคนมันรับไม่ได้
ตัดตัดท้าย ตัดท้ายเข้าตรงๆค่ะศูนย์สาม
อ่า อ่าศูนย์สามมันเข้าอยู่แล้วนี่ไม่พ้นหรอก ลากกระเจ็ดเก้าก็ก็ขึ้นไปก็เข้าอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
อ่า ล่างมันเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดแปดเก้าเก้าเก้าอ่ามันเก้าหลักหน่วยอ่ะงวดนี้ห้าห้าหลักสิบครับ
ค่ะ
ห้าหลักสิบมีอยู่แค่ตัวล่างมีอยู่แค่ ห้าหลักสิบยังมีแค่ห้าหางเองครับแต่แล้วต้องไปใส่สามสูตรจะถึงเป็นหกหาง เพราะว่ามันศูนย์หลักหน่วยเด่น แต่ทีนี้ห้าหลักสิบมันมากดีกว่าเยอะ ห้าหลักสิบมาแน่นอนอยู่แล้วงวดนี้มาแค่ห้าหางเอง ซื้อหลับตาซื้อไงก็ถูกไปทุกแถวมันเองก็ได้
ห้า
ท้าได้เลย
ห้าหลักสิบเลยค่ะพ่องวดนี้
อ่าใช่ห้าหลักสิบที่มา
แต่แต่จะเป็นข้างล่างใช่ไหมคะ
อันนี้ข้างล่าง
ค่ะ
อ่าข้างล่างนี่จดก่อนก็ได้ข้างล่าง
เอาเอาข้างบนก่อนพ่อ
อ่าข้างบนก่อนก็ได้โอเค
ค่ะเดี๋ยวนะคะหนูเตรียมสมุดปากกาก่อน
อ่า ครับ
ค่ะ ค่ะ หนูเขียนหัวหัวข้อแป๊บหนึ่งนะคะคุณพ่อ
ได้
ค่ะ วันที่สิบหกมีนาเนาะพ่อเนาะ
อ่าสิบหกมีนาหกเจ็ด
หกสิบเจ็ดค่ะ มีคนทักมาแล้วค่ะพ่อบอกว่าให้ตาม คุณพ่อสิบสองราศีให้หน่อยว่างี้
ครับ
น่าจะเขาน่าจะโชคดีอยู่พ่อ
ครับ แต่ว่าพูดถึงมันส่งไปมันก็มันก็ถูกอยู่แล้วไอ้ไอ้สองตัวสิบ สองตัวบนเนี่ยมันมันนอนมาตลอดอะแต่ว่าทีนี้ อ่าเล่นเล่นตามคู่ท้ายมันที่ผมให้ไปนี่แล้วกันสองหาง
ค่ะเรื่องคู่ท้าย
อ่า อ่าสามตัวบนนะครับ
ค่ะเอาเอาสามตัวบนก่อนค่ะ
อ่าสามเจ็ดสองเก้าเจ็ดสอง
สามเจ็ดสอง
อ่าเก้าเจ็ดสอง
สามเจ็ดสองเก้าเจ็ดสอง
อ่า แล้วก็ ห้าหนึ่งสองเก้าหนึ่งสอง
ห้าหนึ่งสอง เก้า
เก้าหนึ่งสอง
หนึ่งสองค่ะ
อ่า แล้วก็ห้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเก้า
ห้าหนึ่งเก้า
อ่าเก้าหนึ่งเก้า
ห้าหนึ่งเก้า
แล้วก็เก้าหนึ่งเก้า
เก้า หนึ่ง เก้าค่ะ
ห้าสามแปดเก้าสามแปด
ห้าสามแปด เก้าสามแปด
อ่าเก้าสามแปด
สามแปดค่ะ
อ่าเก้าศูนย์สองเก้าศูนย์เจ็ด
เก้า ศูนย์สอง
เก้าศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์เจ็ดค่ะ
ห้าหนึ่งเจ็ด
ห้าหนึ่งเจ็ด
อ่าเก้าสองแปด
เก้า สองแปด
อ่านั่นแหละแล้วก็ ให้เขาเล่นคู่ท้ายมัน
ค่ะ ตัดเล่นคู่ท้ายนะพ่อเนาะ
อ่าตัดเล่นคู่ท้ายหมดเพราะว่า มันก็ มันก็มีมันมัน ถ้าไม่ใส่หลักร้อยให้เนี่ยมันจะไม่ถูกตัวตรงไง
ค่ะ
อ่าที่ตัดให้ สองหางเนี่ยมันก็ถ้าตัดลงจริงๆตัดออกตัวนี้ตัวนี้มันก็เหลืออยู่ไม่กี่หางครับแต่ทีนี้มันไม่ได้อะเขาไม่ถูกตัวตรงเขาก็ด่าเมียพ่อ
ค่ะ
ให้ให้เขาตัดเป็นคู่ท้ายเอาครับ
ให้ตัดคู่ท้ายสองตัวเอาเนาะ
ครับถูกต้องให้เล่นคู่ท้ายสองตัวจะถูกแล้วเพราะเราไม่ไม่ใช่เซียนสองตัวเราเป็นเซียนสามตัว
เซียนสามตัวค่ะ
ครับ
ค่ะเอา
อ่าทีนี้ถ้าพูดถึงว่าคุณถ้ามันเอาสองตัวเนี่ยคุณจดไว้ก็ได้เนี่ยมันมีสิบห้าหางนะ อ่าไม่ไม่เคยพลาดตลอดธรรมดาบางทีสิบสองบางทีก็สิบห้า
ค่ะ
มันสิบกว่าหางเนี่ยมันถูกตลอดเอาคุณจดดูก็ได้ครับเจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดเก้า
ค่ะ ค่ะ ห้าเจ็ดเก้า
อันนี้ถูกตลอดสองตัวเนี่ย
เอา ค่ะเอาเอาอย่างนี้ก็แล้วกันค่ะพ่อ
เจ็ด
ดูแล้วมันจะเป็นเยอะให้
อ่า
เอฟ ซีตัดเอาเฉพาะสองตัว
ครับ อ่าตัดเอาคู่ท้ายอ่าสองตัวคู่ท้ายมันก็แล้วกันก็จะถูกแล้วแค่นั้นแหละง่ายๆ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ง่ายๆยังไงมันก็ออกอยู่ในนี้อยู่แล้ว
อ่าง่ายๆก็ถูกต้องเพราะว่าสองตัวคู่ท้ายมันก็อยู่ในสามตัวนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าสามตัวที่ผมอยากให้ถูกตัวตรงเพราะผมใส่หลักร้อยหลักร้อยวันนี้ห้ากับเก้าครับ
หลักร้อยคือห้ากับเก้า
ครับห้ากับเก้าเด่น
ค่ะ
อ่า อ่าแล้วก็ทีนี้ข้างล่าง
ร้อยห้ากับเก้า ค่ะเอาข้างล่างค่ะ
ข้างล่างวิ่งห้า
ล่าง
วิ่งห้าห้าหลักสิบเขียนบอกเขาด้วยเป็นห้าหลักสิบ
วิ่ง ห้า หลักสิบ
ห้าอ่าถูกต้อง
หลักสิบ
แต่ทีนี้มันมี อ่าห้าศูนย์ห้าสองห้าสาม
มีห้าศูนย์
ห้าสองห้าสาม
ห้าสอง
ห้าสาม
ห้า ห้าสาม
ห้าแปดห้าเก้า
ห้าแปดห้าเก้า
อ่าทีนี้ มันมัน พูดถึงว่ามันมันมีหลักแท้จริงอ่ะหลักสิบล่างเนี่ยมันมีหนึ่งห้าหนึ่งสามเก้าครับแค่สี่หลักอ่ะ อ่าเดี๋ยวคุณจดได้ดูอันนี้อันนี้ถึงห้าเก้านี่ก็
ค่ะหลักหลักสิบจะไม่กี่ตัวนะพ่อ
เราก็ ทั้งหมดมันมันมันคุณจดได้ดูก็ได้มีสิบสองหางเอง
ไม่
ถูกตลอดอันนี้อันนี้จดให้ดูแต่ว่า
อ๋อ
อาที่ผมตัดให้เนี่ยเอาเล่นให้เขาเล่นห้าก็พอแต่ว่า จับจดตัวกันไว้เขาหลักมันไม่ผิดอะนะ
ค่ะ
หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเก้าคุณจดไว้อีกดูให้ดูเฉยๆไม่ต้องเอาไปลงก็ได้
ค่ะ หนึ่งศูนย์
หนึ่งสี่หนึ่งเก้า
หนึ่งสี่ หนึ่งเก้าคือตัวกันนะพ่อเนาะ
อ่าถูกต้องครับสามศูนย์สามแปด
สามศูนย์สามแปด
เก้าสองเก้าแปดมีแค่นี้แหละเลขทั้งหมดสิบสองหางแต่
สามศูนย์ สามแปด
เด่นมาที่ห้าผมก็เลยตัดให้คุณเล่นอย่างเดียวห้าหลัก
ค่ะเก้าศูนย์เก้าแปดพ่อ
ห้าเก้าสองเก้าแปด
อ๋อเก้าสอง
เก้าเก้าสองเก้าแปดเก้าศูนย์ออกไม่ได้ครับเลข
อ๋อ <laughs> หนูเขียนผิด
ถ้าออกได้ผมก็บอกออกได้ออกไม่ได้คือไม่ได้ครับ
ค่ะ
บางคนเลยเลขตัดไม่เป็นนะ ตีซัวตีซัวเพราะว่ามันมันมันเลขเนี่ยมันรู้ว่าตรงนี้ออกได้ตรงนี้ออกไม่ได้ต้องรู้ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเรารู้สูตรมันน่ะ ดับหกบนทั้งล่างฮะดับหมดทั้งบนทั้งล่าง บนกระดับหกล่างกระดับหกครับ
ดับหก ทั้งบนทั้งล่าง
ครับ อ่าใช่ถูกต้อง
ค่ะ
ถ้าดับประจำหลักนี้ก็ อ่าหลักสิบห้านี้ไม่เกิดครับชาติหน้าก็ไม่ได้ซื้อไม่ถูก
ค่ะ
อ่าแค่นั้นแหละครับ อันนี้มันก็แบบว่าที่ผมให้เขาเล่นห้านี่เพราะมันห้ามันแรงบอลนี่ล่าง แต่ตัวรองมันก็อย่างนี้แหละหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเก้า
อ๋อค่ะ
สามศูนย์สามแปดเก้าสองเก้าแปดสิบสองหางนี่หลับตาซื้อไงก็ถูกแต่ว่าซื้อหลักห้านี่เป็นตัวจริงลงทุนห้าร้อยได้เจ็ดพันแต่ตัวนั้นพวกนั้น
ค่ะ
อ่าตัวละห้าสิบบาทตัวละสิบบาทแล้วแต่ก็เอาเงินคืนถ้ามันไม่ออกห้ามันออกตามที่เป๊ะไม่ผิด
ค่ะ ค่ะ คุณคุณพ่อคะ
ครับ
ข้างล่างนี่พ่อฟันตัวไหนคะ
อ่าตัวเด่นสุดก็คือห้าศูนย์ห้าแปด
ห้าศูนย์กับห้าแปดค่ะ
ใช่ถูกต้อง
ห้าศูนย์ ห้าแปด
ห้าแปดอ่าวงกลมไว้เลย
ค่ะ แล้ว
เพราะว่ามัน อืมว่าไงครับ
แล้วชุดสามตัวพ่อยังไม่ฟันเลยนะ
ชุดสามตัวก็มีอยู่แค่ อ่าเจ็ดสอง เจ็ดสองหนึ่งเก้าสามแปดสองแปดแค่นั้นเองครับ มันมีอยู่ห้า
สามสามเจ็ดสองใช่ไหมคะ
มีอยู่ห้า ครับถ้ามีสองติดเนี่ยมันมีอยู่เนี่ยเจ็ดสองนะครับเจ็ดสองหนึ่งสองศูนย์สองแล้วก็หนึ่งเก้า อ่าสองแปดสามแปดก็เท่ากับหกหางพอดี เด่นสุดก็คือ เจ็ดสอง ก็ อ่าเจ็ดสองหนึ่งเก้าสามแปดกับสองแปดมีแค่สี่หางครับ
สี่หางสองแปด
อ่าสี่หางครับ เขียนให้เขาดูก็ได้สองตัวบนน่ะ
ไม่หนูหนูจะเอาสามตัวค่ะที่คุณพ่อฟันให้ค่ะ
เด่นสุดก็ อ่านี่แหละสองตัวนี่แหละ สองตัวซื้อไงก็ถูกเจ็ดสอง
สะ อ๋อ
นะเจ็ดสองแล้วก็หนึ่งเก้า
ให้ให้ติดสองนะพ่อ
อ่าเจ็ดสองนี่เด่นที่สุดครับคือเจ็ดสอง
ค่ะ
รองมาก็คือหนึ่งเก้าสามแปดสองแปดมีแค่นี้นะ
ค่ะค่ะ
อ่า ไม่ผิดหรอกครับออกยังไงก็ไม่ผิดที่จริงเนี่ย ถ้ามันออกหลักเก้าก็ยังมีสามเก้าห้าสามเก้าเจ็ดเนี่ยมีอยู่เนี่ยมีแต่ที่มันเป็นสิบหกหางไง มันเยอะเกิน
อ๋อค่ะ
แต่ว่าคนเก่าเขารับได้หมดแล้วส่งวันนี้ผมก็ส่งสิบสี่หางก็ถูกกันหมด หกศูนย์สาม
ค่ะ
ผมให้เด่นเป็นหกศูนย์เจ็ดมัน
ค่ะ
มันออกหกศูนย์สามก็ถูกกันอยู่แล้วสองตัวบนเนี่ยผมให้กันสิบสองหางซื้อไงก็ถูกก็ถูกทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
แล้วล่างกับมันกันเจ็ดเก้าผมให้เก้าหลักหน่วยก็ถูก
เก้าหลักหน่วยก็ถูก
ครับงวดนี้ห้าหลักสิบ
งวดนี้คือห้าหลักสิบ
อ่าแล้วก็ห้าศูนย์ห้าแปดเด่นสุดครับ
ค่ะ
เพราะว่าศูนย์มาหลักหน่วยเด่น เราตีในห้าใส่กันครับเด่นที่สุดคือห้าศูนย์งวดนี้ครับ
ค่ะเด่นที่สุดคือห้า
ครับถูกต้องครับ
เฉพาะข้างล่างเนาะพ่อ
ครับเพราะข้างล่าง
ค่ะ
ข้างล่างที่วิ่งห้าเดีย รูดห้าหรือว่าจะไม่ต้องเป็นรูดเสียเวลาแล้วครับมันมันได้ออกได้แค่ห้าหางแค่นั้นเองห้าศูนย์ห้าสองห้าสามห้าแปดห้าเก้าแค่นี้เราเด่นสุดก็ห้าศูนย์ก็ห้าแปด
ค่ะ ค่ะ
อ่าเกินนั้นก็ออกยาก เกินนั้นก็ออกยากตัวเด่นนะ ตัวเด่นมีห้าศูนย์กับห้าแปด
ค่ะ
แต่ว่าตัว อ่าตัวรองก็มีห้าสองห้าสามห้าเก้า เด่นสุดก็ห้าศูนย์กับห้าแปดครับ
ค่ะ
อ่าไม่ผิดหวังครับ
ไม่ผิดหวังเนาะ
ห้าเที่ยวนี้ไม่ผิดหวังแค่ห้าหางนี่
ค่ะ ถ้าเหมือนงวด
ห้าละ
ถ้าเป็น
บางคนเขาอยากวิ่งก็ปล่อยวิ่งบางคนเขาอยากรูดก็ปล่อยรูด
ค่ะใครอยากรูดก็รูดได้เนาะพ่อ
อ่า รูดยังไงก็ถูกครับห้าหลักสิบอยู่แล้ว
ห้าหลักสิบ
ต้อง
รูดยังไงก็ถูก
ห้าห้าหลักสิบ ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อแล้วผมให้เก้าหลักหน่วยก็รูดยังไงก็ถูก
แค่ สิบหางเนาะพ่อ
ครับสิบหางลงทุนแค่ลงทุนแค่พันเดียวก็ได้เจ็ดพันแล้ว
พันเดียว ค่ะพันเดียวก็ได้เยอะแล้ว
ครับถูกต้อง
ค่ะ
ตอนนี้หวยผมเนี่ยถ้าส่ง ส่งสิบกว่าหางเนี่ยถูกยาวตลอดสามสิบงวดสามสิบกว่างวดแล้วนั้นเนี่ยไม่เคยผิดเลย
ค่ะ โอ้
แต่ทีนี้เวลาส่งคุณเนี่ยส่ง มาตัดให้คุณเนี่ยมันบางทีมันเกินสิบสองหางมันมีสิบสี่หางบ้างสิบห้าหางสิบหกหางนวดนี่ก็สิบหกหางแต่ว่าที่ว่าสิบหกหางเพราะว่า คุณคิดดูที่ว่าอย่างอ่าเก้าเจ็ดสองมันก็ยังมี อ่าห้าไอเนี่ยไอ สามเจ็ดสองอย่างเงี้ยห้าหนึ่งเก้าก็มีเก้าหนึ่งเก้านี่มัน
ค่ะ
มันมันหลักร้อยอ่ะมันถึงมันเยอะอ่ะครับเขาใส่หลักร้อยผิดอย่างนี้เขาไม่ไม่ถูกตัวตรงเขาก็ด่าเราอ่ะ
ใช่ค่ะ
เขาไม่ใช่ด่าเราหรอกเขาว่า โอ้อาจารย์ไม่ใส่ให้ครบหมดเท่านี้ส่งให้ครบนะกี่ตัวก็ส่งมาก็ส่งให้ครบงวดนี้ก็ถูกกันตรงๆหมด
ค่ะ
ทั้งบนทั้งล่างสองตัวบนก็ถูกสามตัวบนก็ถูกสองตัวล่างก็ถูก พอเลขสองตัวบนไม่ต้องกลับสองตัวล่างก็ไม่ต้องกลับหวยผมให้ตรงๆทุกคำทุกครั้งอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวหนูจะ
วันนี้ตับ อ่าวันนี้ต่างประเทศก็โทรมาแล้ว
โทรมาแล้ว
อ่า มีมีห้าหาง
ค่ะอันนี้ก็คือ ดี เอ็น เอ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ คุณพ่อ เซียนสิบสองราศีค่ะ ชุดสามตัว แต่ว่า แตกสองตัวค่ะเพราะว่าคุณพ่อนะ เขาให้เราตัดท้ายชุดสามตัว ก็เข้า ศูนย์สามตรงๆเนาะค่ะ เนี่ยเขาศูนย์สามตรงๆเด้อค่ะท่านผู้ชม เนี่ยของเพิ่นน่ะแต่ว่าเพิ่นใหายมาแบบนี้ไหมคะชุดสามตัวนี่ ผิดเนาะค่ะ เขาตะท้ายมัน นี่ละเพิ่นก็เลยว่า เลขสองตัวบนจะอยู่ในชุดสามตัว ให้ เอฟ ซี ไปตัดเองเนาะค่ะ ก็คือตัดออกมา งวดบางหันเพิ่นตัดให้เฮาเด้นี่ ก็ มีศูนย์สามเต็มเต็มค่ะท่านผู้ชมค่ะ บาทนี้เพิ่นให้วิ่งเก้าเด้ค่ะงวดบางหัน กับเข่าของเพิ่น เลขล่างนะ เพิ่นให้วิ่งเก้า ดับศูนย์ล่างแต่ว่ามันไปขึ้นบนเนาะค่ะดับก็ดับอยู่ค่ะ เจ็ดเก้าเต็มเต็มค่ะท่านผู้ชมค่ะของคุณพ่อก็ได้ มุ้ยเขาบนเขาล่าง นี่ค่ะเพิ่นจับคู่ให้ว่างั้น ของคุณพ่อสิบสองราศีเข้าบนล่างนะคะ ค่ะแล้วกะเฮากะมาตามต่องวดค่ะ ตามต่องวดของคุณพ่อสิบสองราศีของงวดวันที่สิบหก มีนา สองห้าหกเจ็ด เพิ่นก็ให้มาแบบนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะเอาแคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชมค่ะแคปหน้าจอ แล้วก็ผู้ใดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะท่านผู้ชมเวลาก็หลายแล้ว สิบห้านาทีกว่าแล้วสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปเท่านี้เด้อค่ะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ไปหลายๆ ให้เสี้ยนหน่อยในเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในทางช่องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ